สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ My Garden นะครับ
มาทำอะไรครับ
มาทำอะไร
มาพบกับพี่เนี่ยอันนี้นะ เก็บส้มครับ บ๊ายบาย
อ้าว
อ่า พี่นีออนอ่ามาพาเก็บส้มส้มตรงไหนลูก
ยังไม่ได้เก็บเลยบ๊ายบายซะละ
ตรงนี้นะ
วิธีเลือกเลือกไงคะเนี่ย
ไหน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  ไหนลองดูสิ
เปลือกบางๆ ดูเต่งๆ ไม่มีรอยขรุขระค่ะ
ใช่
เนี่ยค่ะ อย่างลูกเนี้ยนะคะ น่าจะอร่อยอยู่นะ
ให้ขอบ้าง
ส้มเยอะมากเลย
เอ้าเดี๋ยวมันก็ปักพุงอ่ะลูก
ก็อยากเล่นส้มอ่ะ
เขาไม่ได้มีให้เล่น
เล่นได้ไงฮะ ไหนอะไหน จุกไหน
ไหนลองดูสิ ลอง
เดี๋ยว
ลองโดนนิ้วนะครับของมีคมต้องระวัง
โอ้ย นี่มันตัดใบ
ลองดูลองดู จะได้ไหมจะได้ไหมคุณนีออน
โอ้ยเก่งมาก
ปึ๊บ ไหนโชว์ดิ
โอ้โหใบกุด
อาโชว์ดิโชว์ดินี่นี่เก็บไปฝากใครด้วย
แอดแอดชูชูเก็บไปฝากใครคะเนี้ย
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้ใครครับลูกนี้ให้ใคร
ไม่เป็นไรเหลือไว้ได้ลูก
ลูกนี้ให้ใครครับ
ลูกนี้ให้ใครคะ ฝากใครดีคะ
ให้พี่โอบ้างไหมพี่โอไหม
อ่ะพี่โอปะพี่โอไปหาต้นต่อไปอุ้ยอย่างงาม
ไป ไปน้องนีออนไปเก็บส้มกัน
เก็บส้มได้ไหมเนี่ย
ได้ข้างล่างไง อ๋อ
ระวังมันแทงลูก
อะไร
มันจะวิ่งลงไปเลย
ไม่ต้องลูกใหญ่ๆลูกเต่งๆไม่ไม่ไม่อย่ามั่วเดี๋ยวแม่จะชี้ให้ว่าไหนได้อันไหนไม่ได้
โอ้
อ้าเจอแล้วลูกส้มเลย
โอ้สวนส้มม่อนแจ่มนะครับนี่คือ My My Garden โอ้
บ้วนปาก
ม่อนแจ่ม สวนส้มนะครับค่าเข้าผู้ใหญ่ห้าสิบเด็กสามสิบ โอ้ยวิวสวยมาก ไหนน้องนีออนทำอะไร
นั่นทำอะไรคะพูดสิ
กำลังจะตัดส้มไปกิน
อ๋อโอเคโอเคค่ะ แล้วพี่โออยู่ไหนครับเนี่ย
พี่โอลงไปกับเปเป้
อ่ะ อ่ะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวเขาไป
เป้
ดูพี่โอก่อนนะ พี่โอเขาไปไหนแล้วเนี่ย
สอดเข้าไปในก้านมัน
อี ว้าวส้มเยอะเลย ก็ยังหาพี่โอไม่เจอเลย
หนูลื่นลงมาเลย
อันนี้เยอะเลยดูสิมาดูส้มมันนี้
ไหนไหนไหน
ของพี่เป้เยอะกว่า
เวลาเลือกเลือกยังไงคะส้มแม่บอกว่า ผิวบางๆเต่งๆค่ะ
อ้าวพี่โอได้ยัง
พี่เป้มีเยอะ
ดูพี่โอเขาจะพาไปตัดส้ม
หนูเห็นลูกใหญ่เลยเนี่ย
นี่ช่อนี้ก็สวย
โอ้โหลูกเยอะจริงๆแถวนี้
อ๋อ เอามา
นี่ดูดิ
โอ้
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย จะขึ้นได้ไหม จะขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
หัว
พยายามขึ้นไปหน่อย
ไม่ไหว
<laughs> โอ้ย ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไป ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำไม่ต้องยืน ไม่
ชันจัง
ไม่ต้องยืนหรอกคานขึ้นไปกระดึบกระดึบไป โอ้โห ล้ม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  เบรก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  โอ้ย
พอแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ย